ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับวิธีการจัดปากแหวนนะครับอ่าวิธีการจัดปากแหวนนะครับแหวนเนี่ยเราจะนับจากตัวบนนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะแหวนมีทั้งหมดห้าตัวในรถสี่จังหวะนะครับเราจะจัดอย่างไรนะครับอันนี้เสื้อสูบนะครับวิธีการจัดปากแหวนก็นะครับง่ายๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเฮ็ดแบบนี้ก็แล้วกันนะ ให้จัดปากแหวนนะครับปากแหวนตัวที่หนึ่งนะครับก็คือตัวบนนะปากตัวบนนะปากแหวนตัวที่หนึ่งนะอ่าปากแหวนตัวที่สองนะครับอ่าจะไว้ฟังตรงกันข้ามเลยนะครับปากแหวนตัวที่สามนะครับ อ่าปากแหวนตัวที่สี่ไว้ตรงกลางมองนี้นะครับปากแหวนตัวที่สี่ก็คือไอ้ตัวหยักๆเนี่ยนะครับไอ้ตัวหยักๆเนี่ยตัวที่เราใส่เข้าไปที่แรกนั่นแหละแล้วก็ปากแหวนตัวที่ห้านะครับพี่น้อง เอฟ ซี นี่ก็คือสูตรจัดแหวนอีกสูตรหนึ่งนะครับพี่น้อง เอฟ ซี จูอ่าเป็นสูตรป้องกันควันไหลนะครับป้องกันกำลังอัดรั่วนะครับเพราะว่าปากแหวนมันอยู่ไขว้กันนะครับอ่าถ้ามันไขว้กันโอกาสที่ปากแหวนมันจะเลื่อนมาตรงกันมันก็มีน้อยกว่านะครับถ้าจัดหนึ่ง สองเนี่ยมันมีโอกาสที่จะวิ่งมาตรงกันได้ง่ายนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอ่าจัดหนึ่ง สองนะครับสาม สี่ ห้าก็ได้คือกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอ้าแล้วแต่ความสะดวกความสบายแล้วแต่ไผมักแบบใดเด้อพี่น้องเด้อ